ตัวสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือการ logging แล้วก็ Audit นะครับ ส่วน Encrypt นี่อยากขออนุญาตเข้าไปอยู่ในหลักสูตร Advanced ก็แล้วกันนะครับ ลองเข้าไปดูเรื่อง logging แล้วก็ Audit นะครับ มาดูการ Audit ก่อนก็คือการติดตามตรวจสอบว่าใครทำอะไรกับฐานข้อมูลเราบ้าง ใครแก้ไขตรงไหนยังไงนะครับ อันแรกเนี่ยเป็น disable logging ก็คือไม่สามารถที่จะ logging ได้ไม่ให้ logging อันที่สองเนี่ยจะ logging อนุญาตให้ logging คือ มี logging ได้สองแบบนะครับ logging ลง database แล้วก็ logging ลงไฟล์ ไฟล์ชื่อว่า audit log อันนี้ log ลง database ผมชอบเรื่อง database นะครับ เพราะว่าการเรียกการ query อะไรต่างๆ มันง่ายนะ logging แบบไฟล์เนี่ยอาจจะดูได้เฉยๆ แต่ว่าการจัดการมันไม่ค่อย จะมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับ จึงนิยมอยากจะให้ท่าน logging แบบ ใช้ฐานข้อมูลเป็นหลักนะครับไอ้ตัวนี้ก็คือ logging login logout ด้วยนะครับ คน login logout ก็ให้ บันทึกนะครับ อันนี้ กำหนดให้ lock user account หลังจากที่ ลงใช้ข้อมูลไม่สำเร็จใน 3 ครั้งนะอันนี้ก็ต้อง ถ้ากรณีมีความจำเป็นมากๆก็ 3 ครั้งคุณใส่ข้อมูล user password ผิดก็ล็อกเลยนะครับ อันสุดท้ายนี่จะเป็น enable logging นะครับ ก็คือ กำหนดให้สร้างตารางเพื่อที่จะทำการบันทึก ตารางที่จะล็อกไม่ให้คนเข้าใช้นะครับ โอเค ทีนี้ลองกลับมาดู การล็อก ล็อกเนี่ย มันมี table ที่ต้องการ ถ้า table ไหนที่มีความสำคัญ ต่อการที่จะไปดูว่าใครบ้างที่ล็อกเข้ามาแล้วแก้ไขข้อมูลเพื่อที่จะได้กลับไปตรวจสอบ อันนี้เราก็ดูนะครับ ไม่ใช่ว่าให้เขาล็อกทุกอย่าง เพราะการล็อกเนี่ยข้อดีก็มีก็คือมันเก็บไปดูเป็นฐานข้อมูลได้ แต่ถ้าหากเรา ให้เขาเก็บบันทึกรายละเอียดทุกอย่างเลย ล็อกอินก็เขียนไว้ ใช้ตารางข้อมูลอะไรก็เขียนไว้อย่างเงี้ย มันก็จะล็อกไปทุกอย่างจะทำให้เซิร์ฟเวอร์ทำงานหนักนะครับ นั้นก็เลือกใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ ก็ ลองมาดูนะครับอันไหนที่จำเป็นบ้าง ผมคิดว่า หลักๆ เช่น student เนี่ยควรจะทำการล็อกไว้นะครับ register ก็น่าจะล็อกไว้ อื่นๆเนี่ยถ้าไม่สำคัญมากนะก็ไม่สนใจนะครับ จะแก้ไขหรือจะปรับยังไงก็ไม่เป็นไร ก็ให้เขาล็อกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ กำหนดแล้วก็ โอเคเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการ build นะครับ พอ build ปุ๊บสิ่งที่เราจะไปเห็นนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่หน้าจอ ก็จะไปดูที่ฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลก็จะปรากฏว่ามีฐานข้อมูล 2 ตัวเกิดขึ้นก็คือ 2 table นะครับ ก็คือ test project 1 audit ครับ test project 1 logging นะครับ เราไปดูโครงสร้างเขาว่าแต่ละอันมีโครงสร้างยังไงนะครับ ก็จะมี ID key ชื่อ table นะครับ แล้วก็ start date time confirm date time แล้วก็ key session ID user ID action นะครับนี่ก็จะเก็บไว้ในส่วนที่เป็น ในการล็อกนะครับไม่ให้ใช้งาน แต่อีกอันนึงนะครับที่ ปรากฏ ก็คือ Audit Audit นี่จะเป็นตัวที่ใช้ในการ บันทึกว่า อันนี้ก็คือ วันที่อะไร IP นะ มาจาก IP ไหนบ้าง User ชื่ออะไร Table ที่เข้าไปแก้ไขคืออะไร และ Action ยังไง แล้วก็มีคำอธิบายว่า Action ทำอะไร ลองไปดูนะครับ ลองไปดูตอนนี้ไม่มีข้อมูลของการ audit สักอย่างเลยนะครับ เข้าไปดูสมมตินะครับ เด็กหญิงเหมยแซ่เจ้านะครับ เหมยแซ่เจ้านี่นะครับ เข้าไปฐานข้อมูลตัวเองแล้ว อยากจะไปทำการปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็น อยากจะไปปรับเปลี่ยนข้อมูล อีเมลนะครับว่า เขามีเมลอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็เขาก็บันทึก โอเค ก็ส่วนบันทึกก็บันทึกไปทีนี้ลองไปดูว่าในส่วนของ ข้อมูลในฐานข้อมูลเรานะครับฐานข้อมูลการ audit มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ในฐานข้อมูล audit ก็มี1 record เกิดขึ้น ในวันที่ 26 เนี่ยนะครับ มีนาคมเวลา อันนี้เราไม่ได้เซตเวลานะครับ เวลา 035406 เนี่ยนะครับ IP ก็คือ 127 นะครับ .0.1 นี่นะครับ user ก็คือ May ไปทำงานกับ student action ก็คือ edit edit อะไร edit key ตัวนี้นะครับ key เลขที่นี้ Edit อีเมลอีเมลอย่างเดียวเลย อีเมลเดิมนั้นไม่มีอะไร แต่อีเมลอันใหม่ที่เข้า edit เข้าไปก็คือ เหมย.gmail.com ครับนี่คือการ edit การ audit การติดตามนะครับว่าใครไปทำอะไร อย่างไรกับข้อมูลของเรา ใน เราใช้เวลาในการเขียนเนี่ยก็จะเป็น เรื่องที่ยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนมากๆนะครับ แต่ในขณะที่เราใช้โปรแกรม PHPRunner เนี่ย เรื่องง่ายเลยในการทำนะครับนั้นจึงถือว่าโปรแกรม PHPRunner นั้น เป็นโปรแกรมที่มีความสามารถในการจัดการ นี้มากพอสมควรนะครับ ใน session นี้ก็คงเอาไว้แค่นี้